ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมชองนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะ วันนี้ผมเล่นอีกตัวหนึ่ง ก็จะมาลงดันใหม่ ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาก็คือดัน Hard Arcade Mode นั่นเอง โดยมีผู้ร่วมชะตากรรมทั้งสามคนก็คือ ป๊อกกี้ เจมโลมา แล้วก็ GMLakelz จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลย ซึ่งบัตรดันนี่มันจะใช้แบบของมันโดยเฉพาะนะ เป็นบัตรสีแดง Hard Arcade Ticket นะ เดี๋ยว <laughs> หนีหนีหนีหนึ่ง นี่ Sunset Park Map ก็คือแมป เอ่อ อะไรวะ Park นั่นแหละ ในดันปกติ นี่มาแล้ว เห็นไหม จะเหมือนดัน Park ปกติเลย ใส่อะไรวะ ใส่อะไรวะ นี่หดเลย เฮ้ย มาบอกอะไรกันในนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ จิมเรามาอีมันหน่อย เฮ้ย มันอี อีบล็อก อีบล็อก อีไปเลย แย่งอย่างอีไปเลย เห็นไหม มอนเตอร์ก็จะมี อีหลากหลายมาก ดี เอ็กซ์ นี่ อันนี้ ดี เอ็กซ์ แน่ๆ ส่วน จี เอ็ม ทั้งสองท่านนี้ก็เอาไว้ เอาไว้ให้บอสลุมกระทืบ <laughs> สายถึก เอาเป็นตัวแทง เอาไว้เป็นตัวแทง จะรอดไหมเนี่ย แค่ monster ธรรมดาก็โหดแล้วอะ เออ จากที่สังเกตมันจะมันจะมาทั้ง มันจะมาสองฝั่งนะ มันจะมาสองฝั่งเลย อ่า มา มา อันนี้จำได้ มันจะมีข้างหลัง ข้างหลังจำได้จำได้ ยาจะหมดไหมเนี่ย <laughs> ท่าลีลา จริง มีกันอีด้วยแหละ บอสอะไรวะเนี่ย เราไม่หวั่น เฮ้ย ไอ้บ้า ต้องตีมัน ต้องตีมัน เคลียร์ ต้องรีบเคลียร์ก่อน โอ้ย กระทืบมัน กระทืบมันเร็วๆ เย้ ได้แล้ว ได้เอ็ดแล้ว เย้ ตายสิฟ้า เออ เดี๋ยวไม่ได้เอ็ด โอ้ย หนักแล้วเนี่ย หนักแล้วเนี่ยบอส เลือดเยอะแถมกัน E ด้วย แล้วต้องตีธรรมดา ถึงจะแรงกว่า E อืม ได้กล่องอะไรก็ไม่ กล่องสุ่มผม สวยไหมล่ะ โอ้ยโอ้ย เลยเลยนะ โอเคเดี๋ยวบอสสิฮาเรนควีน มาเลยมาเลยไม่กลัวหรอก ใหญ่เหรอ อืม ต้องเป็นเมียอีอีบอสโจ๊กแน่เลย คาดว่า กินลงมาจัดการมัน แป๊บแป๊บ อุ้ยเราต้องตีมันนะ อุ้ยอุ้ยโดนดอกนี้จุก อุ้ย แรงจึงเบย อุ้ยอีเมจิกนี่ว่าเพิ่งเห็นคิดว่าผมอีโจ๊ก อุ้ย จะอีไปไหนวะ บ้า รู้ว่า เอออีมา เดี๋ยวอีสวนนะ อีสวนแม่งเลย อุ้ยอีมันกว้างกว้างมาก อุ้ยหมื่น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  โอ้ยปั๊มเลือดกันใหญ่ โอ้โห อุ้ยอุ้ยไม่รู้เลยผม ตายแล้วโหดจัง โหดไปแล้ว โหดโหดไปแล้ว เฮ้ยผมตีไปไหนนะ ไม่มีกวาดล่างนี่สิประเด็น โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่เข้าเลย โอ้โห โอ้โห อย่างนานบอกเลย บ้าจริงๆ โหดไปไหนเนี่ยดันเนี่ย ใครของไม่ถึงนี่อย่ามานะ บอกเลย เจ็บหนักมาก ไม่ไหวแล้ว เอาละครับ ก็จบการรีวิวสำหรับดันใหม่เพียงเท่านี้นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ศึกษาดูแล้วกันนะว่า ลงไหวไหม พร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมก็อย่าลงนะ มันโหดมากจริงๆ เอาละขอขอบคุณทุกคนนะครับ